สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินที่หลายท่านสอบถามมานะครับสอบถามว่าจะมีการแจกเงินเป็นเงินสด500บาททั่วประเทศเป็นเงินอะไรจริงหรือไม่รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแอดมินจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องนี้มีเค้าโครงจากการนำเสนอจริงนะครับ ในส่วนของการแจกเงินเป็นเงินสด500บาทให้40ล้านคนทั่วประเทศนะครับ แหล่งนะครับในส่วนของที่ไปที่มาจากเรื่องนี้คือการที่สวชง ให้แจกเงิน500บาทให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อที่จะให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในปี 2566 ครับโดยที่ให้เหตุผลเอาไว้นะครับในการนำเสนอบอกว่าอยากจะให้แจกเงิน500บาทให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไปเลือกตั้งเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพื่อป้องกันการทุจริตการซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วยนะครับอันนี้เขาก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับว่า จะมีการแจกเงิน500บาทเนี่ยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่ผ่านมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะครับซึ่งเขาก็นำเสนอว่าควรแจกเงินให้พี่น้องประชาชนเป็นค่าเดินทางใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน500บาทเป็นเงินสดแจกให้กับทุกคนทั่วประเทศนะครับดำเนินการไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ กันทุกคนเพื่อรักษาสิทธิ์ตนเองในรัฐธรรมนูญไทยนั่นเองเพราะว่าปี 2566 ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันกำลังจะหมดวาระลงนั่นเองอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับส่วนจะได้หรือไม่ได้ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องมาดูกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะไม่รู้ว่าเขานำเสนอกันไปแล้วมันจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาอย่างไรจะได้หรือไม่ได้หรือจะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อเขาเสนอกันตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ